สวัสดีครับ ผมชื่อ วิรัต รักเมืองครับ ก่อนนี้ รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อย หายใจก็ไม่อิ่มครับ กลางคืนนอนไม่หลับครับ มันจะมาง่วงตอน ที่ทำงานตอนกลางวันครับ เวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับ ง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับ ต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับ เพราะมันถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาก็เป็น ก้อนๆวันไหนถ้า กินเหล้า วันนั้นอ่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานออก ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็คิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะ ผมก็ซื้อแต่ยาหมอ ร้านขายยามากินยาแก้อักเสบแก้ริดสีดวงผมก็ซื้อ ไม่รู้ตัวตอนปีห้าแปด ไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่ โรงงานแล้ว มันเจอ ค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ให้เจาะเลือด ตอนนั้นค่าตับขึ้น สี่ร้อย โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้สี่ร้อยเลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก หมอก็เลยนัด อัลตราซาวด์ ไปเจอนี่เจอ นิ่วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับกลับไปจากหาหมอมาหมอบอกว่าเป็น ไวรัสตับอักเสบซี เล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมา พอดี เจอ พี่คนหนึ่งก็เป็นโรคปอด ระยะสุดท้าย ก็เข้าไปถาม พี่ โพลิติน ตัวนี้ผมเป็นโรคตับ กินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูไงพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ ตัดสินใจไปเลยยังไง ยังไงก็ต้องกิน กินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจ มันลดลงครับ ลดลงหมดเลย เจอโพลิตินนี่แหละครับ ช่วยให้ร่างกายผม สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา ตอนนั้น น้ำหนักแค่ห้าสิบเก้า ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วเนี่ย กินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับทุกวันนี้ ขอบคุณโคดิตินมากๆเลยครับ